ไขมันพอกตับหรือตับคั่งไขมัน โรคที่หลายคนอาจจะเป็นแต่อาจไม่รู้ตัว โรคนี้เป็นอย่างไรและมีสาเหตุมาจากอะไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท สอบถามกับอาจารย์แพทย์ที่สาขาวิชาโรคทางเดินอาหาร ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และกรรมการบริหารสมาคมโรคตับแห่งประเทศไทย
ชื่อโรคตับคั่งไขมันนี่เป็นชื่อที่ถูกต้องตามราชบัณฑิตเพราะว่าลักษณะมันชัดเจนตับมีไขมันคั่งเต็มไปทั้งหมดแทรกเข้าไปในทุกอนูของเนื้อเซลล์ตับไม่ใช่พอกอยู่ด้านนอกไขมันพอกตับเป็นคำที่เราไม่ค่อยใช้เพราะว่าจะรู้สึกว่ามันแค่พอกมันน่าจะล้างออก
ตับคั่งไขมันเป็นภาวะที่อาจลุกลามอันตราย
ตับคั่งไขมันเป็นสาเหตุ top 3 1 ใน 3 สาเหตุที่พบที่ทำให้ตับแข็งและสุดท้ายตับทรุดลงไปจนทำงานไม่ได้หรือตับวายหรือมะเร็งตับได้บ่อยมากเป็นอันดับต้นๆใกล้เคียงกับสาเหตุจากการดื่มแอลกอฮอล์และก็ไวรัสตับอักเสบ
ตับคั่งไขมันมีสาเหตุหลักมาจาก 3 กลุ่ม
การแพทย์เราแบ่งเป็นสัก3กลุ่ม
กลุ่มแรกตับคั่งไขมันเพราะโภชนาการเกิน
กลุ่มแรกคือกลุ่มที่โภชนาการเกินก็คือเรากินอยู่เกินกว่าที่เราใช้จึงมักพบในคนไข้ที่มีโรคอ้วนร่วมด้วย
กลุ่ม 2 ตับคั่งไขมันที่เชื่อมโยงกับโรคเบาหวาน
กลุ่มที่2เชื่อมโยงและสัมพันธ์โดยตรงกับโรคเบาหวานหลายท่านไม่ดื่มเหล้าไม่มีไวรัสแต่ทำไมตับแข็งเหตุเพราะเบาหวานที่เป็นมานาน และควบคุมได้ไม่ดีคือสิ่งที่เป็นสาเหตุสำคัญอีกอันหนึ่ง
และกลุ่ม 3 ตับคั่งไขมันแบบซ่อนรูป
กลุ่มนี้ภาษาของพวกหมอทางโรคตับเราเรียกว่าเป็นโรคตับอ้วนหรือไขมันตับแบบซ่อนรูปภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า lean fatty liver คือพวกนี้หุ่นรูปร่างเหมือนคนปกติไม่อ้วนเลยแต่กลุ่มพวกนี้มักมีกรรมพันธุ์ก็คือคุณพ่อคุณแม่มีโรคไขมันมีโรคเบาหวานมีโรคหลอดเลือดตีบตันกลุ่มนี้พอมาในรุ่นลูกก็มีความเสี่ยงในการเกิดโรคตับคั่งไขมันเช่นเดียวกันครับ
แล้วอายุเท่าไหร่จึงมีความเสี่ยงตับคั่งไขมันล่ะครับ
มันคงไม่เกี่ยวกับอายุโดยตรงนักแต่ขึ้นกับระยะเวลาที่เป็นซะมากกว่าโรคนี้มันค่อยเป็นค่อยไปเพราะนั้นอาจจะใช้เวลานานเป็น10ปีเพราะนั้นถ้าเราเริ่มต้นที่อายุ40ก็ประมาณ50ปีอาจจะเริ่มเห็นอายุยิ่งมากยิ่งเพิ่มความเสี่ยงความรุนแรงเพิ่มขึ้นตามลำดับอย่างไรก็ตามการกินการอยู่บ้านเราเปลี่ยนไปมากก็มีการศึกษาวิจัยในกลุ่มเด็ก10กว่าขวบที่มีโรคอ้วนก็พบว่าเริ่มมีโรคนี้แล้วถ้าบวกไป10ปีท่านอายุประมาณเริ่มวัยทำงาน30ท่านอาจจะมีโรคที่รุนแรงแล้วก็ได้หลายท่านคงบอกว่าไม่ดื่มสุราไม่ดื่มแอลกอฮอล์ก็ตับแข็งด้วยได้ใช่ไหมครับคำตอบคือได้ครับอย่างที่ผมเรียนก็คือจากไขมันตับจากภาวะอ้วนโดยเฉพาะกลุ่มอีกกลุ่มคือกลุ่มเบาหวานตัวน้ำตาลในเลือดที่สูงมากๆเกินระดับควบคุมได้ไม่ดีน้ำตาลเหล่านั้นในเลือดจะถูกเก็บเข้าไปสู่เซลล์ตับโดยเปลี่ยนฟอร์มจากน้ำตาลกลายเป็นไขมันยิ่งทำให้ตับแข็งเร็วขึ้นเพราะนั้นคนไข้เบาหวานที่มีตับอักเสบน้ำตาลคุมได้ไม่ดีน้ำหนักเกิน ยิ่งเพิ่มความเสี่ยงของตับแข็ง แล้วก็สุดท้ายเป็นมะเร็งตับได้มากกว่าคนที่ไม่มีเบาหวานด้วยเช่นกันครับ
ดังนั้นเมื่อเข้าใจสาเหตุจึงรู้วิธีลดความเสี่ยง
การป้องกันในชีวิตประจำวันผมคิดว่าทำง่ายๆลองดูเรื่องการรับประทานอาหารบ้านเราจริงๆที่เป็นอาหารไทยเดิมๆเนี่ยผมคิดว่ามีส่วนช่วยในการป้องกันมากอาหาร1จานเนี่ยให้ประกอบด้วยผักครึ่งหนึ่งข้าวแค่1ใน4แล้วก็อาหารโปรตีนอีก1ใน4คนไทยปัจจุบันดื่มหรือกินอาหารที่มีรสหวานค่อนข้างมากน้ำตาลเยอะถ้าไม่ใช่น้ำตาลก็เป็นคาร์โบไฮเดรตที่มากคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนสำคัญที่เปลี่ยนไปเป็นไขมันตับเพราะฉะนั้นถ้าท่านทานไม่ได้เป็นสัดส่วนอย่างที่เราแนะนำท่านต้องลดลงโภชนาการท่านเกินท่านปรับจากอาหารประจำวันเลยครับอันนี้เป็นอันที่1ง่ายๆอันที่2หลายท่านคงเคยได้ยินลดน้ำหนักด้วยการทำ intermittent fasting ก็คือกินให้น้อยหน่อยใน24ชั่วโมงทานสัก8ชั่วโมงพอและอด16ชั่วโมงก็ได้ผลสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าเรื่องการออกกำลังกายสำคัญมากเลยไม่ต้องเน้นหนักนะครับเน้นนานเพราะว่าหลายท่านอายุมากเข่าไม่ดีทำไม่ไหวไม่เป็นไรครับค่อยๆเดินค่อยๆปั่นจักรยานได้แต่เน้นนานประมาณ150นาทีต่อสัปดาห์พูดง่ายๆถ้าหากท่านทำสัก50นาทีต่อครั้งท่านทำ3วันพอ
ติดตามเรื่องสัญญาณและการวินิจฉัยโรคตับคั่งไขมันได้ในชัวร์ก่อนแชร์อีกตอนหนึ่งนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จเพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและพิมพ์ค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ดูให้ดีเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม